ต้องเก็บก้อนกำหนดครับ นี่ครับปลาเป้าครับ นำเบ็ดขาดมุนได้เลยครับพี่น้องเอ้ย เอาท่าครับผมยังแสบครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับมาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ที่พามาใส่เบ็ดครับผม นี่ครับ เนี่ยเป็นขี้กระเดือนครับ เบ็ดนี้เป็น เบ็ดปลาหลาดครับผม เบ็ดปลาหลาดเบ็ดปลากระทิงครับ หรือว่าบางพื้นที่อาจจะเอิ้นเบ็ดลักครับผม คือเอาเอาเอาทางแหลมๆนี่ปักลง เมืองเบ็ดเฮาครับ นี่ครับผม เบ็ดกับทางแหลมๆมันที่อยู่ทางเดียวกันครับ นี่ครับย่ำใส่เฮากะเอาทางนี้ปักลงพื้นแล้ว ไอ้เหยื่อมันก็สิลอยอยู่พื้นครับ พวกปลาหลาดปลากระทิงหรือว่าปลาที่หากินน้ำพื้นมันก็ไม่เห็นเหยื่อมันก็จะกินครับผม เหยื่อที่ใส่ขี้กระเดือนครับ ไม้นี่เคยมาใส่แล้วเทื่อนึงตอนนั้นมาใส่เงี้ยเว้นครับบัดนี้สิมาใส่เงี้ยมาขึ้นแต่ปัญหาคือน้ำลดครับผมจักสิเป็นยังไงบุช่วงนี้ก็ ตะเวนยังอยู่เทิงฝ่ายอยู่ ช่วงที่ล่อให้คำคือใส่ตอนนี้บ่ได้ครับคันคันย้อนลงไปปุ๊บนี้ปลาเป้านำเบิดแน่นอนเลยเราต้องล่อให้มันคำก่อนครับช่วงที่เราล่อให้มันคำเดี๋ยวผมที่ไปหาตกตกปลากดครับผม นี่เอาเบ็ดปลากดมานำครับ เอาชุดตกปลากดเฮา <laughs> มานำครับเดี๋ยวที่ไปตกปลากดจักหน่อยล่อให้มันคำครับเพื่อเพื่อฟุกครับเพื่ออะไรปลากดจักตัวสองตัว <laughs> ไปครับผมไปหาตกปลากดก่อนเดี๋ยวช่วงค่ำๆเขาจังไปหาใส่เบ็ดปลาครับผมติดตามครับผม ครับพี่น้องผมปลากดครับผมแต้มแรกมาแล้วครับ ปลากดแต้มสองครับผมนี่ครับใส่สวยเลยมาอีกหนึ่งแต้มครับ ซ้ำได้ใส่เบ็ดปลาหลาดเฮาหาตัวปลากดทาครับผมถือว่าโอเคครับ แต้มที่สามครับผม แต้มที่สามของมือนี่แต่ว่าเหลือสองตัวครับผม ไอตัวแรกเอาใส่ถุงใส่ถุงแยงไว้เอาไปว่างไว้ข้างห้วย ไอ้นี่บ่ดีครับผมมัดบ่ดีถุงหาย <laughs> ถุงถุงแยงหายครับผมถุงใส่หายก็เลยเหลือแต้มที่สามกับแต้มที่สองเหลืออีกสองตัวครับผมโอ้ยังเสียดายเลยตัวแรกก็หนาที่ซ้ำใส่ซ้ำนี่นะครับตัวแรก เสียดายอยู่ครับเอ้า นี่ตัวที่สองมาแล้ว <laughs> ตัวแรกเนี่ยครับผมได้มาสามตัวหายไปตัวหนึ่งครับโอ้เสียดายยังไงครับ แต้มที่สี่ครับผม แต่ว่าเหลือตัวที่สาม <laughs> เพราะว่าตัวแรกหายครับผม ไปน้ำถุง ถุงมัดบดีไปนะครับอ่ะ ถือว่าโอเคครับผม แต้มนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใด ครับพี่น้องผม ตอนนี้ก็เริ่มใกล้ที่มืดแล้วครับ ไอไปโตปรากฏมาได้ปรากฏสี่ตัวแต่ว่า ตัวแรกนั้นเอาใส่เอาใส่ถุงแล้วก็มัดไว้แช่น้ำไว้ ตัวที่สองอะไรมาที่เอามาใส่ตีมกันเฮียครับผม <laughs> มัดบดีถุงลอยไปน้ำน้ำโอ้ยเซ็งเลยครับผม ได้สี่ตัวแต่ว่ามันหายไปตัวหนึ่งครับผมเหลือสามครับ นี่ครับผม ผลงานตัวปลากดสามตัวครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ เอาถือว่าได้แต้มตื้มกันครับผมตามได้ใส่เบ็ดปลาหลาดเดี๋ยวเราจะไปใส่เบ็ดปลาหลาดครับบัดนี้ วิธีใส่เบ็ดก็ใส่ง่ายๆครับผมนี่เยื่อเยื่อใส่เดือนเสร็จเรียบร้อยแค่เอาทั้งนี้ปักลงน้ำก็เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่ง่ายๆแบบนี้แหละครับเอาจังได้ขอตัวไปหาใส่เบ็ดให้เสร็จเรียบร้อยครับจังไม่หยามน้ำกันครับผมไปติดตามครับผมสิมานมามือนี่ ครับพี่น้องผม ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เป็นเวลานี่ครับ หนึ่งทุ่มยี่สิบเอ็ดครับผม หนึ่งทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีผมก็ใส่เสร็จครับ ไอใส่ตะเวนบ่ได้ครับเดี๋ยวเป่าๆมันสิมากินก่อนครับก็เลยใส่มืดๆ <laughs> ตัวปลากดก็ได้สามสี่ตัวครับผมพอได้แต้มตื่มกันเดี๋ยวพักจักบืดครับเดี๋ยวยังที่ พาไปหาเลาะยามครับ <laughs> พอได้เศร้าเมื่อยครับผมไปเดี๋ยวเศร้าเมื่อยจากเบือนเฮาจังไปยามกันนะครับผม ครับพี่น้องผม พักน้อยหนึ่งครับมื้อนี้ ใบเบ็ดปลาลาดนี่มันกินเร็วครับ เงียหลอนเร็วเฮาก็เลยที่มายามเร็วครับบ่ได้พักโดน ประเดิมล้างแรกอยู่ตรงนี้ครับ เฮามาลุ้นซอยเดียวซอยกัน โอ้ยเลยสิตก <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหสั่นแท้ๆตรงนี้ก็เลย อึ๊บ ประเดิมล้างแรกวาบ เนี่ยยังยังคือเก่า เดี๋ยวมันก่อนเนี่ยยังเอาวะ โอ้ยเนี่ยเบิร์ดครับผมเดี๋ยวเสียบเนี่ยก่อน ผ้ายามต่อครับผม อันนี้คืออยู่ไก่ทวะตอดใส่ปักยังไงวะ คือปักได้ คือยืนมาถึง โอ้ยยืนก็มาถึงครับพี่น้องเอ้ยเฮงเลยวะ เดี๋ยวลงก่อน โอ้ตกน้ำ โอ้ เนี่ย เบิร์ดครับผมเดี๋ยวเสียบเนี่ยก่อน อีกหลังนึงข้างๆกันนี่ครับ ได้ลงน้ำมาแล้ว น้ำมันลงแห้งครับ ก็เลยลงมาตำแห้ง เอามาลุ้นมือครับสิมีวะน้ำตื้นๆครับ ใส่น้ำพอเพียงตุ้มมองนี่แหละ โอ้ดึงเข้าปลาเขาไม่ โอ้ยเรียบร้อยครับบ่ถึก ยามมาหลายหลังแล้วครับยังบ่ถึกยังบ่มีแต้มเลย มาลุ้นสองหลังใส่ไว้ใกล้กันครับหลังหนึ่ง หลังหนึ่งอยู่นี่ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับสองหลังใกล้ๆกันเลยเที่ยวก้อนนี้ถือทั้งสองหลังเลยครับอยู่ตรงนี้ โอ้อันนี้บ่ถือครับ เบื้องหลังนี้ โอ้อันนี้ก็บ่ถือครับเดี๋ยวเสียบเงี้ยครับ ยามเบ็ดมาสิเครื่องแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้พอจักโตอยู่ป่า น้ำมันลดบ่หึงมีปลากินเบ็ดเลยครับ อาจจะเป็นมีแต่พวกปลาหน่อยครับปลาหลาดปลากระทิงบ่ มาไก่เลยครับนะที่เป็นปลาซิวครับกิน ปลาซิวอ้าวหลาย โอ้ อันนี้ครับเหียยังบ่หล่อนครับนี่ยังมีเหียอยู่เอาใส่ไปที่เขา โอ้มีปลากินเบ็ดเลย หลังนึงอยู่ไกลกันนี่ โอ้จะเป็นแนวนี้ว่ามือนี่ เป็นจังไดเด้ โอ้อันนี้คือหนักว่ะอุ้ย อุ้ยนี่ครับผมปลาตอง ไม้นี่ปลาตองครับผม นี่ครับ ใส่สวยเลยเลยครับปลาตองนี่ ปั๊บ โอ้นี่ครับผม แต้มแรกเป็นปลาตองครับเรายังนำหา ปลากระทิงบ่เจอครับ เอานับแต้มเมื่อเขาครับปลาตองกันเลย อยู่ตรงนี้สามลังสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับเราก็ได้ปลาตองตัวเดียว โอ้ ประมาณเลยว่าสงสัยจะเป็นน้ำหนามลงครับ นะลงเดี๋ยวที่ผ้ายำแล้วจัง ที่มาใส่เงียนี่ครับผมเงียหล่อนครับแต่บ่มีป่า เอาไว้ก่อนเดี๋ยวที่ใส่เงีย ผ้ายางยำมันครับ โอ้ เมื่อยดิ ปลาตองตัวเดียว ปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงนี่น่าสิบ่มาครับเพราะว่าน้ำมันลงแห้งครับ มันน่าสิบ่เลาะหากิน นะครับอันนี้ก็ เหยื่อยังคือเก่าครับหลังนี่โอ้ย ผาดครับผาดผาดมานี่ โอ้ยเหนื่อยเด้ เอาหลังสุดท้าย เดี๋ยวเบิ่งขั้นบ่ติงครับกระดาษที่บ่มีหยังคือกัน อึบหลังสุดท้ายแล้วอุ้ยอุ้ยคือของวะ โอ้ของหยาสิครับบ่มีหยังครับ ครับพี่น้องผม ยามเสร็จเรียบร้อยครับผมผลงาน <laughs> ต้องบอกว่าบ่หมานครับผมโคตรที่จะบ่หมานเลย เบ็ดตั้งสามสิบกว่าหลังครับ นี่ครับ ปลาตองหนึ่งตัวครับผม ได้ปลาตองตัวเดียว <laughs> โอ้ยเจ้าเสียดึงกินนะครับเนาะปลาตองตัวเดียวหนึ่ง ตั้งใจมาใส่เอาปลาลาดปลากระทิงครับแต่ว่าบ่ประสบความสำเร็จครับผม น่าจะเป็นน้ำ น้ำมันลงครับ น้ำมันลงหลายแล้วปลากระทิงหรือว่าปลาหลาดบอบอแลนหากินครับ เดี๋ยวสิยามอีกจัก รอบนึงยามรอบนึงแล้วก็อีกรอบนึงยังเก็บกู้ครับผม จะบ่ใส่ไว้ฮอดมือเสาเพราะว่า ไอ้ มันอยู่ไก่ครับหมายนี่อยู่ไก่ก็เลย ขี่คาดมายามยามมื้อเช้าครับไปเดี๋ยวขอนางพักจักบึดเอาจังมายามน้ำกันครับผม จะหมานบ่ที่ได้แต้มตืมบ่ ต้องเก็บก้อนกำหนดครับนี่ครับปลาเป้าครับ นำเบ็ดขาดมูลได้เลยครับพี่น้องเอ้ย รอบสองว่าที่ยามอีกรอบนึง แล้วก็จังสิเก็บว่าสั่นฟ้าห้องบูบอมบูบอมมา เดี๋ยวสิฟ้าไปเก็บกันครับ อันนี้เก็บมาได้หน่อยหนึ่งแล้วครับผมนี่ มีปลามาสามตัวครับไปเดี๋ยวจังไปเบิ่งผลงานกันทีเดียวครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยครับผม รอบเก็บนี่เก็บก้อนกำหนดครับ ได้ปลามาสามตัวครับ ปลาเป้าหันปล่อยไปเรียบร้อยแล้วครับ โอ้บ่หมานเลยครับฝนที่ตกครับผม นี่สามตัว อันนี้ อันนี้ปลารอบแรก นี่ครับ ปลาหอมบึ้มๆจ้ะ อันนี้เป็นปลากดครับตกได้สี่ตัวครับปลากด ไอ้เฮ็ดถุงแห้งเฮียเหลือสามหนึ่งสองสามอันนี้ปลาตองยามรอบแรกครับ นี่นะครับได้ซ้ำนี่ละมือนี่ บ่อยากมันบ่ได้ ฟ้ากับห้องบึ้มๆอยู่ ครับพี่น้องผมตัดสินใจถืออีดีครับที่ผมเก็บ กลับมาฮอดบ้านฝนตกบักยังแห้งเลยครับ นี่ครับเบิ้ง โอ้มันมืดๆเนาะแนมบ่เห็นหลังคาหน่อยฟอกๆนี่ครับ กลับมาตกบักยังแห้งเลยนี่เศร้าตก ไปสักนึงแหละครับผมฝนฟ้าแน่จักหน่อยนึงละหิวข้าวครับผม เดี๋ยวสิมาจัดเมนูต้มครับ ไอ้ปลาตองหันบ่ได้ต้มดอก ต้มแต่ปลากดกับปลาขะแยงนี่ครับ ปลากดกับปลาขะแยงนี่แหละ คั่วเสร็จเรียบร้อยครับนี่ ปึ๊บจักตัววะห้าหกตัวครับปลาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวครับผมขยงสามกดสามครับส่วนปลาตองนี่ตัวใหญ่เติบอยู่เด้เดี๋ยวเอาไว้ เฮ็ดเมนูอื่นครับผมมื้อนี้จัดเฉพาะนี่ครับผมต้มครับ เครื่องต้มเฮาครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบมะขามอ่อนใส่ลงไป น้ำเดือดก็ตามด้วยนี่ครับผมปลากดห้าหกตัวครับ ปรุงรสด้วยผงชูรสรสดีแล้วก็น้ำปลาครับใส่ลงไป ต้มปลากดเฮาน่าจะสุกแล้วครับเดี๋ยวเฮาตักไปอยู่ไปกินน้ำกันครับบัด วับ เปื่อยอยู่บ่วะ <laughs> สุกอยู่นะครับแต่ว่าสิเปื่อยบ่นี่เอ้าเปื่อยอยู่ดอก นิ่มแล้วครับ อ่าอ๋อ พอได้อยู่ได้กินครับผม ครับพี่น้องผมกินข้าวน้ำกันครับ ต้มปลากดปลาขยงครับผมต้มดึกต้มดึก <laughs> จัดเมนูต้มดึกครับ นะขอซิมน้ำต้มแหน่สักหน่อยครับ ฮ้อนๆฮ้อนๆ อืมต้องบอกว่าจวดจัดยังแซ่บครับพี่น้องผม <laughs> เดี๋ยว ก่อนกินข้าวครับผม <laughs> ขอลองข้อจักหน่อยครับข้อกินข้าวแซ่บครับ อืม ต้องบอกว่าแห้งจวดเก่าๆครับ <laughs> มาเด้อครับเด้อ กินต้มดึกน้ำกันครับใครจะได้กินข้าวมากินน้ำกัน ให้เงื่อนเพิ่นกินอิ่มเบิดเรียบร้อยนอนเบิดแล้วครับ <laughs> ผมกลับมาดึก ก็เลยมาจัดต้มดึกผู้เดียว อืมสดแตน้ำนี่ก็คักแล้วครับ <laughs> อ่า ข้าวจานเดียวย่านบ่พออยู่ครับ อืม เอาแต่น้ำต้มคลุกกับข้าวนี่ก็โอ้ยได้การครับ ดีนะครับที่ตัดสินใจ เก็บของเก็บเบ็ดกลับมาก่อน บ่ซั่นนี้เละเป็นเละครับ <laughs> กลับมาฮอดบ้านปุ๊บฝนลงบักเยียงคักเลยนี่ยังตกทันได้แล้วอยู่ครับเนี่ย มาครับมากินข้าวน้ำกันครับ ต้มดึกครับผมต้มปลากดครับ อากาศเย็นๆ สดน้ำต้มร้อนๆกะโอ้ขอท่าครับผมแซ่บด้วยกัน <laughs> ปลากดนี้ได้มาใหม่ๆ ต้มเฮ็ดได้กินเลยนี่โอ้เข้าท่าครับผมยังแซ่บครับ ตั้งใจว่าจะไปใส่ออกปลาหลาด ปลากระทิงครับ น้ำมันผันโล่งแห้งโพดบ่มีปลากระทิงมากินเบ็ดเลยครับ ดีนะเอาเบ็ดตัวปลากดไปนำตัวปลากดได้มาพ่อได้ต้มครับผม ครับพี่น้องผมจังใดขอตัวจัดการต้มดึกถ้วยนี้กินข้าวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนครับมาคลิปนี้จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมไป